วันนี้ก็จะมีเอ่อเป็นเป็นพระนางพญาพิมพ์สังคตินะครับ ก็ inbox เข้ามาเยอะเกี่ยวกับเรื่องนางพญาพิมพ์สังคตินะครับ เดี๋ยวเราก็มาชมกันว่า ว่านางพญาพิมพ์สังคติเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาอธิบายแบบสั้นๆ แล้วได้ใจความไม่ต้องมีภาษาอะไรที่พิธีรีตองมากนะครับ เอาสั้นๆแล้วได้ใจความแล้วปฏิบัติได้ง่าย สวัสดีครับ อ่า องค์นี้นะครับเป็นพระ นางพญาพิมพ์สังคติ เป็นพระที่ไม่ได้ใช้นะฮะสีก็จะ ที่เขาเรียกว่าสีหม้อใหม่ นะฮะ ที่สำคัญที่สุดเนี่ยในการพิจารณาหรือการ ศึกษาเกี่ยวกับด้านพระเครื่องเนี่ย เราจำเป็นที่ต้องรู้พิมพ์ทรงของพระก่อน นะฮะว่า พิมพ์ทรงของพระนี่มีความลึกมีความตื้นยังไง เส้นสายตรงไหนชัดเจน เส้นสายตรงไหน เอ่อ เบาบางนะฮะ ให้ผมอันนี้คือใส่ตลับเพชรอยู่นะฮะ ก็เดี๋ยวต่อไปก็จะตัด ถอดตลับเพชรให้ดูอ่าองค์นี้นะครับองค์นี้ องค์นี้นะครับ นะฮะเกศนะฮะจริงๆเกศจะเป็นเปลวเพลิงอันนี้มีการขยับนิดหน่อยนะฮะ และตรงนี้เป็นกระจังหน้า ส่วนตรงกลางหน้าผากหรือว่าตรง เขาเรียกกระหม่อม เออไม่ใช่ฮะตรงตรงหน้าผากจะมีรอยยุบแทบทุกองค์นะครับ และนางสังคติเนี่ยถ้าจะติดหน้าติดตาจะติดตรงนี้ หน้าตาเขาจะอยู่ช่วงนี้นี่ตาเขานะครับ นี่หางตา ดูหูนะฮะหูด้านนี้นะฮะจะมีความ ชัน แล้วก็ นิดหน่อยอันนี้จะเอียงนิดหน่อยหูจะไม่เท่ากันนะครับใบหน้าตรงนี้ต้องคมๆนะฮะ ตรงคมๆเวลาถ่ายรูปแล้วจะขึ้นเงานะครับ อันนี้เป็นหัวไหล่ล้ำสันเลยเห็นไหม พระ นางพญาเนี่ยสร้างในสมัยอยุธยานะครับเป็นราชธานี เมืองพิษณุโลกก็คือเมือง หน้าด่านของทางเหนือนะครับ ถือว่าเป็นเมืองที่สำคัญเมืองหนึ่งคือเป็นเมืองที่ เอ่อ เขาเรียกอะไรนะฮะเขาเรียกว่า พระธรรมราชา นะฮะเป็นพ่อของพระนเรศวรเนี่ยได้ครองเมืองในยุคนั้นนะครับก็ได้มี พระธรรมราชาเนี่ยประวัติเนี่ยถ้าใครดูหนังเรื่องพระนเรศวรหรือว่าพระศรีสุริโยไทยเนี่ยจะรู้ถึงความเก่งกาจ ในด้านการรบแล้วก็ จะรู้ถึงความกล้าหาญในด้านการรบของท่านนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย พอได้ไปครองเมืองพิษณุโลกเนี่ย ประเทศอื่นหรืออาณาจักรอื่นเนี่ยจะไม่ค่อย กล้าที่จะมา ก้ำกลาย เมืองหน้าด่านของ อยุธยาก็คือจังหวัดพิษณุโลกนะฮะ อันนี้โดยสังเขปนะครับดูสังกติที่เขาเรียกว่านางสังกติคือสังกติเนี่ยชัดหน่อยนะ
จะสู้หนักแค่ไหน สู้กับใคร ก็ไม่ยากเท่า สู้กับตัวเอง เครื่องดื่มสมุนไพรตราอัศวิน ผสมสารสกัดพริกไทยดำ ขมิ้นชัน ถั่งเช่า กระชายดำ พร้อมวิตามิน บี สาม ให้ความสดชื่น เราจะสู้ไปด้วยกัน เครื่องดื่มสมุนไพรตราอัศวิน